นี่ครับเริ่มแล้วครับเริ่มโครงการแล้วครับ นี่คือการล้อม ล้อมบะมุงเขียว
ไม่แล้วที่ผมเบื่อไม่เดี๋ยว
กัน ไม่ปลาบืนครับไม่ปลาบืนออก
คือว่าตอนนี้นี่ผมอยากกินเขาแล้วครับ
เดี๋ยวก็ไป ไปดังไฟหนึ่ง
ดังไฟแล้วครับอย่าไปหันละ
ดังไฟแล้วเนาะอย่าไปอย่างน้อยก็เฮ็ดกินข้าวต้องเฮาไหม กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
โอ้ย
กองทัพเดินด้วยท้อง เอา พอใส่ตะปูตอกเลย
บัวครับ
เราต้อง
บัวมาเลย
เราต้องเนาะ
มัดหนึ่งมัด
เพียงงบเพียงงบ
ขึ้นขึ้น นะครับ
เพียงงบเพียงงบต้องลดค่าใช้จ่ายลดคอร์ส บัดนี้ข้างล่างเฮ็ดในบัดนี้เอาไม้มาทับดิ
ไม่ใช่แป้นนะครับ
เอาแป้นนั่นละแป้นเขามีประโยชน์เยอะเอาไปใส่เลย แป้นไม่อดไม่อยาก เอาตอกใส่ดีๆสวยงามมากครับสวยงาม
น้องจับขาด
นั่นละจังเฮีย
ดังเป้งเลย
ขาดเลยดิ
เอาเต้มันซื้อนี่เจ้าย่าอยู่ละนั่นล้างทั้งทั้งล่างเจ้าไหม
เนี่ย
ว่าว่าเอื้อแม่นั่นละยังซื้อ
เอาค้อนไปสอบนั่นหนึ่ง
ครับ
ค้อนไปสอบแล้วก็ไปต่อ
มันขาดแล้ว
อืมไปต่อไปต่อตัดที่นี่ไปต่อ ตัดจาก
ป่ายัง
ก็ทายแขนกายแขนเนี่ยไปต่อ ตัดตัวไหนมันตัดเนี่ยขาดเลยบ่เมืองเลย
ไม่เห็นเลย
อืม
มันต้องโตไปเลย แข็งปวด
อีปู
ผู้ใดอยู่หั่นน่ะ
บัวบัวยังมาสองลำข้าง
อืมผู้ใดล่ะ
อีปู
ที่ปูแหลม
อีปูลาง
ปูล้านติไม่ต้องมาดอกเพิ่นมาทีหนึ่งแล้วเพิ่นเอิ้นเพิ่นเพิ่นบ่อยากมาดอก
มึงเบิ่งเบิ่งอันมึงเอาเงินในมือบักเดียวมาให้ปูจักร้อยเดี๋ยวครับมึงเอาพะนะว่า
อืม
กูมีเงินจักบาทว่า เว้ยนี่นี่นี่ ไอ้ในมือผมเดียวตั้งหลายว่าอีละ
อืม
ในมือผมเดียวนี่เงินหาหกร้อยพอแล้วก็ไปซื้อเราอยู่ที่โคกจะว่ามืดเลยแหละเมื่อวาน
อันนี้เราใส่หลักหัวพอดีเลย
นี่ครับ
เอออันนี้ก็ใส่รักหัวเลยเหรอ แกใส่นี่แม่นบ่ล่ะ
เสริมเสริมหลักเอา
เออเอาตีรักรักเดี๋ยวซื้อมา
มาแม่หัวหน้าว่าต้อน้ำบักจับอ่ะตัดขาด
เอ้ ไปตัดเอาอย่างนี้นั่นเดี๋ยวไปต่อ อันไหนมันเห็นเนี่ยเห็นเฮ็ดให้มันแล้วรวด
ต่อได้ป่ะครับด่วนต่อแทนได้ป่ะ
เอาลวดต่อก็ได้ว่าจะเฮ็ดเป็น อืม
ไอ้เม่นเดี๋ยวลวดไปป่ะ
เออต่อรักมันต่อรักมัน
เฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวเราเฮ็ดไหนก็ได้ดอก
มันยังเติมเลย
ใครยุ่นบ่ดีเจ้าของ
ดีใส่หน้าเอิร์กผม
ฮะ
มันเด่นใส่หน้าเอิร์กผมอยู่
ขวานอยู่ใจวิรัตเจ้าถิ่มเด้อ
นี่ครับ
เออ
พ่อเน็บอยู่ต้นไม้ได้
เอามา
น่าเห็นบ่ ตะกี้คือยังมาอยู่หมองหันหำ กอบัวตะกี้มันอยู่หันมันไหลมา
เอาไปนี่
นึงเอาย่ายติ หนุ่มย่ายติ
มันอาจจะตายครับ
เออป้าก็ว่ามันตายดิ นี่ล่ะพันธุ์นี่ล่ะสิย่างออกใหญ่ๆนี่ล่ะ
นี่มันไงเติมแล้วครับ
เออ อันนั้นมันสิงามบัดเนี่ยเลิกบ่ มองพูดน่ะมองเก็บได้อยู่ผักบุ้งซ้ำสิเก็บ อยู่ในนี้บ่ต้องมีดอก มันสิเอายากบัดปลามา หรือจั่งใด
ดึงออกเลยออกหมดแล้วเดี๋ยวมันก็เกิดไม่ดอก ดึงออกก่อน
แต่ของอาเลิศคือได้เก็บงามแท้ว่ะ
เก็บยัง
ผักบุ้งเราได้เก็บไปขายไหม
งามเราเลย
เมื่อวานนี่ป้าเอาขึ้นจนว่าเมียแอแล่ มาเบิ่งป้าพี่น้องมาเบิ่ง สวัสดีค่ะป้าบุญเฮ็ดหยัง ป้า เลยโทรมาอีกมันไปรวดดีกว่ามันบ่อันนั้น เอาแยกปลูกบ่หามแยกปลูกเด้อ